ตอนนี้เรามาฮอดทางแดงแล้ว กำลังสิเข้าขัว
Oh my god.
ว้ายหนาว เมฆหมอกก็ประมาณนี้เนาะ หมอกเป็นหมอกเป็นเมฆฝนยังรินปรอยๆ โอ้ยย้านบ่าวไวฟ้าผ่าปากแตกเด้ คือสีมืดๆจั่งใดจั่งหนึ่งจั่งใดลึกเลยจั่งวะ
ลื่นเลย
เฮ้ยมันเป็นทางดินแดง เป็นมื่นเนาะ หญ้ากำลังเกี่ยงแซ่บเพื่อต่อเนาะ
โดย
ต่อหญ้า <laughs> เราเกี่ยวแล้วจนเราปั่นแล้ว มันก็เป็นเมฆหมอกเนาะมืดมืด
นี่คือปัญญา
ปั่นข้าว มาเว้าเรื่องปั่นข้าว
เออเว้ยเอาบ้า
ฮอดขัวแล้วพี่น้อง
เอาไปก็
ก็หลายคนก็ถามว่าเที่ยวได้หรือยังขัว นี่เด้เนาะ เพิ่นต่อมาแบบนี้ โอ้ เป็นโครงเหล็กบ่บ่าวไว แต่เอาไม้ปูเอา เออ เป็นโครงเหล็กแต่เอาไม้ปูเอา บ่าวไวบอกว่าเป็นโครงเหล็กแต่เอาไม้ปูเอาซั้นนะแนมไปในนี่คือมีครัวอีก แม่นแล้วครัวฝั่งหน้า หน้าพออ้อมบ่หรือว่า ไม้ปีกไม้สัตว์ลงบ่เบิ่งบ่ค่ะ อ๋อ ระวังระวังครับระวัง ครัวอีหลีบ่ เออ ระวังมันมื่น ในเรือนกับผิวนี่มื่นเลย
เอาไป
เออ เออบ่แวเรือนกับผิวนี่มื่น บ่มี บ่มีรถ เที่ยวได้ อืมยามมื้อเช้าเนาะ
อากาศ
เออเด้อ
อากาศอากาศเป็น
อากาศหนาว
อากาศก็สิเป็นนั่นนี่แหละ
อากาศหนาวๆมีเมฆหมอก
นะ
มาดีเลย มาดังเบิร์ดอยู่บ้านสบายได้สบายดีพี่น้องเกลือเป็ดก่อน
สบาย
อีดาอีดาสนใจสบายได้สบายดี เจ้าคือใช้ใช้ช่องเธอ เราก็อยากไปน้ำหมา มีแต่เบาหน่อยคนพี่น้องเลย ปีคนก่อนละเบาดิ ไปพี่น้องเราสิเดินทางไป ฮอดริมฝั่งโค้งอยู่แหละพี่น้อง คนของพี่น้อง คนของลงเรือแล้ว
สบายดีเนาะ
สบายดี
น้องหวีซื้อยังซอยลูก ดีใจบ่ อีนางดีใจบ่ ตื่นเต้น
จะติดไปดอนบอก ว่านาง
สิได้ลงเรือ สิได้ขี่เรือเถื่อทำอิฐ
เรือบ่
เอามาถือเอาน้ำพอไว้ติ
เจ้าเรือกับบ่ลงโสนเนาะ ยังไปเล่นเอาเรือ กินข้าวใหม่แล้วบ่นี่เนาะ
แม่น กินแล้วเอ้าย่างถือติบเขาไปให้แม่ลำ ถือเขาเมา เขาเมาไปให้แม่ลำพี่น้อง ตอนนี้เอามาหอด ฝั่งโค้งแล้วพี่น้องผู้ แนมไปเห็นของลำโค้งละ น้ำของเต็มทีบเลย น้ำของยัง
สบายดีนะพี่น้อง
อีกเถื่อ มาหอดเลย มึงพลาดเด้อน้องวิ น้องวิ น้องวิ พี่หนามาดูค่ะเป็นได้ลูก
อีแม่อีแม่
ฮะ
แม่ แม่
ตื่นเต้นอยู่
นั่นนำคงมันชิมีพญานาคเลย
ผู้เพื่อนลุงมาแล้ว โอ้ยตอนนี้เราก็ฮอดโค้งแล้ว ตื่นเต้นบ่ดีใจบ่สิแบบได้ไปพ่อพ่อครู ดีใจเยอะ สิได้หลัดไปหลัดกินขนมน้ำพ่อครู สมสมบัติเขาเอาน้องเขามาเป็นเด็กคนคลองอีกเลย
ขนมขนมขนม
ไป
ก็จะเอามาหลับเอาบ่
มาจากโควิดเนาะก็หลายหลายเดือนเติบเนาะ เพิ่นหาก็มาส่ง ก็ออกพรรษา
สิขนของลงเรือน่ะ
อืม
น้องวีก็ดีใจ
อุ้ย
ตะกี้ว่าสิบ่ให้น้องวีมานำพี่น้อง น้องวีพออยากมาพ้อกับพ่อครูกับอ้ายเมธพุ่นล่ะแม่ลำพุ่นล่ะลุงดำพุ่นล่ะ
ยัง
น้องวีก็อยากพ้อหลายคนมานำเขาล่ะ
กินข้าว
สงสัยแบกเขาหลาย แบกเขาหลายหิวข้าว
อืม
พี่น้องพี่น้อง หิวแล้วเลยห่อได้พี่น้อง
หิวแห้งมาหน่อย มาตอนเช้าบัดบ่อยากเลยเนาะ มันยังเช้าแห้ง
แม่
ก็บ่อยากเพื่อกันยังบ่อยาก
บ่อยากทำสาวอะไรกัน อยากมากินแล้วเพื่อนเนาะให้มันเจ้าแล้ว
อ้าวแม่ซื้อ
ไปเด้อประเทศไทยเด้อ บ่ได้ไปเลย
ไปใส่น้ำมัน
ไป ไปในสนุมานนี่วะ <laughs> มาเทียบแล้วพี่น้องเทียบท่าแล้ว หมอเขาหมอเขา แนมขึ้นไปเห็น เห็นแม่ลำอยู่เทิงพู้น แนมไปเห็นแม่ลำอยู่เทิงกับฝั่งของเห็นอยู่หรอก นางเห็นเด้อ
เย้เย้
สงสัยสิจอดนี่เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ อืม
มองมองงานขึ้นบ่ได้บ่ลง
มาฮอดแล้วแต่ว่า เรือเรายังหาบ่อนเข้าบ่ได้ บ่มีบ่อนจอด เพิ่นกำลังพายหาบ่อนสิพาเข้าอยู่ อยู่ซื่อซื่อเจ้าน่ะลูก
ยุ่งไว้ เพื่อเจ้าเพื่อเขายึดเออ
เออ
ให้มันย้อนเออ แล้วเขาไปนี่ ลูกเขามาได้
อ้อให้ยู่เข้ายู่เข้าพี่น้อง
มันดันไปจำตามคนน่ะนะเออเออ ดันมาหนาน้ำ
อ๋อขะน้อย
เออดันไว้บ่ตามคนนะ
ขะน้อยขะน้อยขะน้อย <laughs>
เคยไปโรงเรียนคือว่า
อยาก
สบายดีลุงดำ
สบายดี
น้องน้องวีอยากมาหาลุงดำ
ลุงดำก็มาหลัดพี่น้อง น้องวีน้องวีบ่ได้ไปโรงเรียนเลย
เอาขนมบ่ซื้อขนมมาให้นะสองปิด
ลุงดำซื้อขนมมาหาสองปีขอบคุณลุงดำนะแม่ลูก
แม่ลำมาอยู่เอาขึ้นเทิง
ขอบคุณ
ผูกขึ้นเทิงน้ำแม่ลำ
พี่ไอ้สมก็มาฮอด
เออในบ้าน
เว้าเคยลาวเพิ่น เพิ่นเอาเบี้ยใหม่มาให้
เอาเขานำบ่เดียวนี่
เขานำ
โอ้
มาครบสุด
<laughs> เฮียเฮีย ขึ้นมาถามพ่อครู่อยู่เทิงพี่น้อง พ่อครู่ยังทันมาหอดตอนนี้ เออลำมาหอดก่อนครับ พี่ชมเบาเคยเล่าเนาะ กับสะพายอุบลเพิ่นแล้วก็ อัน ไอ้ดำแล้วก็ ภรรยาเพิ่น <laughs> อย่าลืมเข้าไปกดติดตามส่องบ่าวเคยเล่ากับสะพายอุบลหน่อยเด้อพี่น้อง มาพอกับน้องเมดคนหล่อพี่น้อง
แถมรถกับผีข้าวสารหายจักเก้า
น้องเมดเจ้าอย่าบัง
หน่อยมาก เออไปเลย
ใช่เอ้ยเมดเจ้าบ่ได้มานำบ่คือเอา
บ่ไปโรงเรียนมื้อนี้นะ
ที่เขาผา
ฮะพี่
สะพายอุบลพี่น้อง
บ่ไปโรงเรียนเว้ย
ได้ของพรเพิ่นแม่นติบขาว
สบายดีพี่น้องสบายดี
ก็น้องเมด
ดีใจแห้งพี่
กับน้องเมด
เออว่าได
น้องได้มาพ้อน้องๆมื้อนี้
เนี่ยน้องวิกอดกอดน้องวิกอดกอด
ก่อนหน่อย น้องเมย์มาก่อนน้องเนี่ย
ไฟสองเส้นบ่
กอดน้องวิกอด
ไฟแล่นติดสองเส้นบ่
น้องวิก็ ดีใจน้องวิก็ได้
มาน้องเมย์มาก่อนน้องแม่ลูก
อยู่ขัวเส้นเดียวนั่นแหละอยู่ในขวดมันเส้นเดียวแต่ว่า
เอ้ยน้องเมย์ที่ให้น้ำบ่
อย่าลืมเขาไปติดตามเด้อพี่น้องสบายอุบลเด้อพี่น้อง
แสดงว่าสายหลวมตัดสายออกไหม ตัดสายมันจะทิ่มเขาไอ้คัดเอา
กระเบาเคยลาวเนาะ
ตัดออกไหมตัดแล้วหมุนเขาแน่นๆมาเท่านี้นะ
ฮะ น้องเมดก็ไอเมด โอ้ยไอเมดก็ดีใจนะนะบ่
เออมันเป็นสองอันนั่นล่ะ
โอ้ย แน่เฮีย
เออ
เฮีย
มันพอกัน
มันจะเป็นแต่ในสายดำมันจะเป็นในสายดำตอนออกมันบอกแต่ว่าในนี่มันบ่เป็นหยัง อยู่ใน
ตอนนี้พอคู่มาฮอดแล้วพี่น้อง
ตอน ตอนนี้ อันนั้นกำลังมาเนาะ
ตอนนี้มากันสามปี
โอ้ยเฮาบ่ได้ถือน้ำมาถวายเลย
สิบแล้วไอ สิบกล่อง
เต็มเรือพอดีเที่ยวหนึ่ง
โดย ไอ้ดำเขาไปมาค้นซอยพี่นาง
เต็มเรือพอดีเที่ยวหนึ่ง
เอาฮะ ยกนักเห็นให้แล้วว่าอย่าไปยกเบาเด้อ
จักสีได้ตัวใดเนาะ มาจักสิเอาตัวใดได้เนาะไอ้
มันบ่นักเลยนะ
แบกรถ
ผ่านการที่มันถึงเอามาใส่
สนามมันก็น่ากว่าแห้ง
มาข้าวหนึ่งเนาะพี่น้อง มาอัน ขับผาป่าเนาะ เขาก็มาบดน มาข้าวเดียวกับเมื่อ
เตียงเตียงก็มี อืม มามา เครื่องเตียง
<laughs> พอครูพอครูเอาลำโพงโพงมาให้น้องวิเต้น เอาน้องเมย์เจ้าก็สิค้นบ่ลูก เจ้าก็สิค้นติลูก อ๋อน้องเมย์คือฮอดบ่ คือฮอดกันอยู่ ไปบ่เมืองนำกัน ฮะ ไปบ่มาหาแม่อ้วน พี่นามาดู ไปบ่มาหาแม่อ้วน เป็นหยัง แม่อ้วนคือฮอดจะได้ น้องเมย์พี่น้อง ว้าน้องเมย์ก็ได้คือฮอดกันก็บ่ยอมปิ่นหนามา <laughs> เออสบายดีอยู่เพิ่นว่า เพิ่นก็คือฮอด <laughs> เด้อนะ
ครับผม
พ่อครูเนาะ
การเกิดโทรศัพท์จะว่าหลังอาจารย์ที่ของผมเปิดฟังอาจารย์ที่เปิด
ตอนนี้เรากำลังขนของเข้าเรือ กำลังขนของเข้าเรืออยู่นะ
เอาเอาไม้นะผมเดี๋ยวผมเปิดไม้นะผมได้มันสงสัยสัญญาณสิบ่ดีละผม นั่นแล้วมันมันตัดทั้งเพื่อนมันได้ตัดเนาะ
เจอในเฮียน ยูเซ
บ่าวเคยลาวแบกลงสองเลยพี่น้อง พี่
เหงื่อแตกบ่
อย่าลืมเข้าไปเบิ่งไปชมไปติดตามบ่าวเคยลาวนำเนาะ
อันนี้อยู่ช่องเคยลาวเด้อพี่น้องเบาไก่
เพิ่นก็ ทำงานอยู่ ฝั่งไทยเนาะกับ สะใภ้อุบล
เอาไปนำเผื่อ
แม่น้องเมย์
เที่ยวหนึ่งพี่น้องหอบแตก หอบแตกเลย ตอนนี้เป็นตากล้องจำเป็นแห่เบาเคยเล่าเนาะพี่น้อง
ทีมงานมักแตกสบายดีทุกคนเด้อโดยสบายดีเด้อทีมงานมักแตก
โดยสบายดีทีมงานหมักแตกของเฮาเดี๋ยวเปิดด่านจังพ่อกันเนาะพี่น้อง
ตักตักเสียชั่วเชียบอยู่พุ่นละเปิดบังเสียชั่วเชียบอยู่ล่างอยู่ล่างแต่ล่างหนึงนั่นละ
โอ้ยลูกถือพอคู่ได้ลูก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
น้องเมด น้องเมด น้องเมดมันเป็นหยัง เอายกซอยเบาไก่เลยเด้อพี่น้องเด้อ
มันจะมีเสียชั่วเชียบสองตัวอยู่ล่าง
น้องเมดน้องเมดไปยังพอครู
ล่างล่างแดงล่างแดงแดงล่างแดงแดง
อยากหนักร้อยน้ำ
ฮะ
นักแห้ง
เอาปาก
มันนักแห้งเนี่ยมันลอยน้ำ
เออเดี๋ยวร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวก็ร้อยแล้ว เมตร เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าก็ร้อยหน้า
ครับเลยลูก
อ้าวน้องวีก็ไปยืนพ่อน้องวี
อุ้ยถือกูได้ลูก
เอาเด้อสิถือป้านะลูกนั่งดี
มันอยู่ทั้งแท่งบ่ได้คนยากมันอยู่ทั้งแท่งอยู่ทั้งแท่งลังเลยคำว่าสั่งกับไปลังสีเขียว
ยังบ่ได้ไปโรงเรียน
ลังสีเขียวจัก
บ่ได้ไป มาหลัดลุงดำว่าซั่น
มันมีเขียนสีเยอะตัวสีเขียนสีเก้าอยู่
ได้ยินว่าลุงดำก็สิมา
ไปบ่ล่ะค่ะไปเล่นบ้าน
ได้ยินบ่ป้าชวน
ไปบ่
ไปบ่ไปเล่นบ้านป้า
ไปเล่นบ้านป้าไปบ่ สิมาส่งดอก ม่วนเด้
มีคน
อันนี้แม่บ้านไอ้ดำเนาะ
บ่มีบ่มีมันติดอยู่ทั้งแท่งเลยมันติดทั้งแท่งเลย
ให้ลุงดำไปส่งฮอดบ้านเลยก็ได้
แม่นแม่บ้านของไอ้
แม่นดีอาหันละทั้งเสนา
เอากันกับอ้ายบ่
นี่พอส้มถือขึ้นมาเลย
เมื่อย
แต่ไม่ไอ้ดำเจ้าจบลงไปบ้าน
หอบแล้วหอบแล้วน้องวิเอ้ย
ไปว่ามันสุดยอด
ของไผ่นี่ ของไผ่นี่ ของไผ่
ตู้สิบในห้องปันน้องเมียดนี่ มาซิมใส่หู
บ้านเฮาบ่มีน้ำบ้านเฮาบ่มีน้ำบ้าน
ได้บ่ มันใหญ่ เบิ่งเป็นตามันใหญ่
พ่อพ่อปัน
น้องเมดก็อยากได้
บ้านเฮาบ่มีน้ำ บ้านเฮาบ่มีน้ำ
เดี๋ยวป่าพาลอยเองบักลาบ่ยากดอก เดี๋ยวป่าป่าพา
<laughs>
เออป่าจะพาลอยทั้งน้ำเลย
อ้อสองคนเศร้าหนาวเลย
เออให้วีจักก้อนบักลาจังเอา
พี่มาพี่ดูลูก ใส่ให้เลย
ไปแม่น้องวิไปใส่เบิ่งใส่
ให้มันถึงหรอก
เบิดไปบ้านนี่เบิดปิดท้ายเฮาไปไปไปมันบ้าน
โดยกันหน่อย
เฮาสิไป พุ่น
ใส่เอาเลยขี้เรือ
เฮา เฮาสิไปพุ่น
บ่ตกง่ายดอกถ้าบ่ค่ำ สอบทำคนละบท
พระเจ้าว่าท่านพระเจ้าว่าท่านเฮาดอก
บ่มี
ทีนี้นะไปย่างบ่ได้นี่มันจ่อขา
เอาเงินเอา
คือว่า
เอาเงินห้าร้อยเนาะบ่มีหลายบ่คู่เบิดหลาย
เขาพูดว่าหายลูก
ก็ต้องใส่ก็ได้
ขอบคุณนะแม่ลูก ขอบคุณ
เอาไปเรียนได้สิได้จังมือไปเรียนได้
โดยกันหน่อย
นะ
เจ้าอย่าใส่ในนี้มันสิเฮีย
เจ้ากำเอาเด้อ
เดี๋ยวให้แม่อ้องเอาไว้ให้
ไปเฮียก่อนถึงเดือน
จะกินยังแล้วเมียต้อง เอามาดี ดีเจ้าอย่าเพิ่ง พ่ออย่าเป่าเด้อ
หอดหน้าจะเป่า
เจ้าจะเป่าได้บ่มีเด้อ เดี๋ยวกลางน้ำเจ้าจะเป่า
จะได้ จะได้พ่อกับแม่เจ้าแล้วสิแลนก่อน
เออเออปูเจ้ากลับไปน้ำเด้อปูเจ้ามาน้ำเด้อ
โดยกันหน่อย มานำแล้ว
เออปูเจ้าเออปูเจ้ากลับไปน้ำเด้อ
โดย
ปูเจ้าขวางของมาเจ้าต้องเอาไปน้ำนะกลับไปน้ำเด้อ
โดยกันหน่อย
ผ้าก็ยังคึบๆเนี่ยล่ะ
หอยนี่นี่ก็สอบเลิกนะ
พายุเขาเด้ เอ้ยปากปากไปยัง มันทวงระบาวไป ในเฮาก็มาหอดเฮือนเฮาซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮาไปลัดพ่อครูมาก็ได้ของฝากของตอนมาหลายอย่างเนาะ ก็สิขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สิมารีวิวของให้เบิ่งว่า ได้หยังแหน่พ่อครูฝากหยังมาให้แหน่พ่อครูได้หยังมาต้อนเนาะแล้วก็มีเอื้อลำมีอ้ายดำนี่เนาะ เอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสิรีวิวให้เบิ่งเนาะ